รายได้รับล่วงหน้าคือรายได้นะครับที่กิจการได้รับเงินมาก่อน แล้วก็มีภาระที่จะต้องให้บริการกับคนที่ให้เงินกิจการมา ในอนาคตนะครับ ดังนั้นรายได้รับล่วงหน้านั้นจะต้องอยู่ในหมวดหนี้สินแน่นอน เพราะว่ากิจการมีภาระในอนาคตนะครับที่ต้องไปให้บริการผู้อื่นนะครับ ถือว่ารายได้รับล่วงหน้าอยู่ในหมวดที่2นะครับ เป็นหนี้สิน รายได้รับล่วงหน้านั้นอาจจะมีหลายชื่อเลยนะครับ เช่น ค่าโฆษณารับล่วงหน้า ดอกเบี้ยรับล่วงหน้า หรือรายได้ค่าเช่ารับล่วงหน้าก็แล้วแต่ไปนะครับ โดยเงินที่เรารับมาก่อนนั้น มันจะแบ่งออกเป็นของงวดนี้และงวดหน้า แต่ว่ากิจการนั้นจะบันทึกแค่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ในตอนที่ได้รับเงินมาเท่านั้น เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาปรับปรุงเงินที่เราได้รับเข้ามานั้น ให้ถูกต้องตามความเป็นจริงว่าเป็นของปีนี้เท่าไหร่ เป็นของปีหน้าเท่าไหร่นะครับ หรือผมอาจจะบอกว่า เวลาที่เรานะครับ เรียนในเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะต้องทราบ2ชื่อบัญชีก็คือ รายได้ กับ รายได้ รับล่วงหน้า รายได้นั้นอยู่ในหมวดที่4รายได้รับล่วงหน้าอยู่ในหมวดที่2คำว่ารายได้หมายถึงปีนี้ คำว่ารายได้รับล่วงหน้าหมายถึงปีหน้า และคำว่ารายได้เวลาลงบันทึกบัญชี เมื่อต้องการให้เกิดขึ้นในบัญชีจะต้องลงทางด้านเครดิต รายได้รับล่วงหน้าเป็นหนี้สินเวลาต้องการให้เกิดขึ้นในบัญชีจะต้องลงทางด้านเครดิตเช่นกัน และ เมื่อต้องการลดยอด ก็ต้องลงทางด้านเดบิต ดังนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าจะบันทึกรายได้หรือรายได้รับล่วงหน้ามันมีทิศทางไปในทางเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าจะต้องการเพิ่มให้เกิดขึ้นต้องลงด้านเครดิต ถ้าต้องการลดยอดก็ลงทางด้านเดบิตนะครับ นอกจากนี้ผมก็ควรจะต้องเพิ่มเติมตรงนี้ไปว่า คำว่าปีนี้ก็หมายถึง ภายใน 31 ธันวาคมของ รายการค้าที่เกิดขึ้น และคำว่าปีหน้าก็คือ ภายหลัง 31 ธันวาคมของรายการค้าที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบเบื้องต้นนะครับสำหรับการเรียนในหัวข้อนี้กันนะครับ และ เมื่อเรานะครับได้รับเงินมา เราอาจจะลง โดยการรับเงินว่าบันทึก เป็น รายได้ ทั้งจำนวน หรือในบางครั้งเราอาจจะบันทึกเงินที่ได้รับเข้ามานะครับ โดยบันทึกเป็น รายได้ รับล่วงหน้า ทั้งจำนวน คือเงินก้อนหนึ่งที่รับเข้ามานั้นมันแบ่งออกเป็นของปีนี้และปีหน้าแต่ว่าเวลาเราลงบันทึกบัญชีตอนที่เราได้รับเข้ามานั้นเราจะบันทึกเป็นรายได้กลุ่มเดียวเลยก็คือไม่มีการแยกเป็นของปีนี้และปีหน้านะครับนี่ก็คือปัญหาที่เราควรจะต้องมาปรับปรุงให้รายได้นั้นเกิดขึ้นตามความเป็นจริงว่าปีนี้เท่าไหร่และปีหน้าเท่าไหร่นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 25x1 นะครับบริษัทชีกานะครับซึ่งดำเนินธุรกิจทำป้ายโฆษณา ได้รับเงินจากลูกค้านะครับที่มาจ้างทำป้าย เป็นระยะเวลา 6 เดือนโดยจ่ายเป็นเงินทั้งสิ้น 60,000 บาทนะครับโดยสมมุติว่ากิจการปิดบัญชี 31 ธันวาคมของทุกปี เมื่อเราอ่านโจทย์แล้วนะครับเราจะสมมุติกรณีแรกก่อนก็คือเมื่อบริษัท นะครับ บันทึก รับเงินนะครับ เป็น รายได้ ทั้งจำนวน ก็คือเงิน 60,000 บาทที่ได้รับมานั้นบันทึกเป็นรายได้ของปีนี้ทั้งจำนวนเลยนะครับเราจะลงบัญชีอย่างไรดี ก่อนหน้านี้ก็คือในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับปี X1 บริษัทชีกาย่อมจะต้องได้รับเงินมานะครับจึงเดบิตด้วยเงินสด 60,000 บาท และบันทึกเป็นรายได้ของปีนี้ทั้งจำนวนก็จะเครดิตด้วย รายได้ ค่าโฆษณา 60,000 บาทด้วย จะเห็นว่าเขาบันทึกเป็นของปีนี้ทั้งจำนวนเลยคือ 60,000 บาทบันทึกเป็นรายได้เราก็เรียกว่าปีนี้ไงครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเป็นอย่างไรเรามาคำนวณกันนะครับ ในความเป็นจริงนั้น 60,000 บาท สำหรับ ระยะ เวลา 6 เดือน ตกเดือนละเท่าไหร่ครับก็เอา 60,000 หาร 6 ตกเดือนละ 10,000 บาท ต่อเดือน เรามาปรับปรุงรายการตอนสิ้นปีกันนะครับ ปรับปรุงก็คือวันที่ 31 ธันวาคมปี X1 รายได้ค่าโฆษณานะครับที่เราเคยบันทึกไว้เป็นรายได้ของปีนี้ 60,000 บาท แต่ความเป็นจริงแล้วมันควรจะต้องบันทึกเป็นรายได้ของปีนี้แค่เพียง 20,000 บาทเท่านั้น เราก็ควรจะต้องทำการลดยอดค่าโฆษณาลงนะครับ รายได้ค่าโฆษณาเราเคยลงทางด้านเครดิตเวลาที่เราต้องการปรับลดมันจะต้องลงมันทางด้านเดบิตนะครับ จึงเดบิต รายได้ ค่าโฆษณา ลดลงเท่าไหร่ครับเคยมี 60,000 แต่ต้องการให้มีแค่เพียง 20,000 เท่านั้น ก็แปลว่าเราจะต้องลดยอดมันลงเท่ากับ 40,000 นะครับผมจึงเดบิตด้วยยอด 40,000 พอเราลงด้วยยอด 40,000 แล้วก็หักลบกันก็จะเหลือ 20,000 ตามที่เราต้องการนะครับ และเครดิตอะไรล่ะ เราจะเห็นว่าที่เราลงบัญชีนั้นเรายังไม่เคยลงรายได้ของปีหน้าเลยนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วรายได้ค่าโฆษณาที่เรารับล่วงหน้า ซึ่งหมายถึงรายได้รับล่วงหน้านั้น มีเท่ากับ 40,000 แต่เรายังไม่เคยลงให้เกิดขึ้นเลย เราควรจะต้องลงมันให้เกิดขึ้นในบัญชีนะครับ การที่เราจะบันทึกรายได้ค่าโฆษณา รับล่วงหน้านั้น รายได้ค่าโฆษณารับล่วงหน้าถือเป็นบัญชีหมวดที่ 2 คือหนี้สิน เมื่อเราต้องการให้เกิดขึ้นในบัญชีจะต้องลงทางด้านเครดิตครับ เราจึงเครดิตด้วยรายได้ ค่าโฆษณา รับล่วงหน้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราบอกว่าปีหน้าเท่ากับ 40,000 นะครับ เมื่อปีหน้าเท่ากับ 40,000 เราต้องการมันเกิดขึ้นก็ลง 40,000 ไป เพราะมันไม่เคยลงมาเลยนะครับ ก็ลงเท่ากับ 40,000 จะเห็นว่าตัวเลขมันจะชนยอดกันพอดีนะครับ เราก็มีการเช็คตัวเลขดูว่าที่เราปรับปรุงด้วยรายการนี้แล้ว จะทำให้รายได้และรายได้รับล่วงหน้านั้นถูกต้องตามงวดบัญชีหรือไม่ เราก็มาออกบัญชีประเภทกันนะครับ ตัวแรกผมเขียนว่ารายได้ ค่าโฆษณา และก็ รายได้ ค่าโฆษณา รับล่วงหน้า